นี่แหละคือความลับอันยิ่งใหญ่ซึ่งรักเจ้าชายน้อยเช่นกัน ทุกสิ่งในจักรวาลจะดูเหมือนกันไปหมด ถ้าหากว่ามีที่ใดที่หนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าหนใดนั้นมีแกะตัวหนึ่งซึ่งเราไม่ทราบว่ามันกินดอกกุหลาบเข้าไปหรือเปล่า จงมองดูท้องฟ้า จงถามตัวเอง เจ้าแกะกินดอกไม้ไปหรือเปล่านะ แล้วคุณจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด และจะไม่มีผู้ใหญ่คนใดเลยที่จะเข้าใจว่าสิ่งนั้นมีความสำคัญเพียงไร สำหรับฉัน ภาพนี้เป็นภาพที่งามที่สุดและเศร้าที่สุดในโลก ที่เป็นภาพเดียวเป็นหน้าภาพหน้าก่อนหน้า แต่ฉันวาดมันซ้ำอีก เพื่อชี้ให้เห็นว่าที่นี่เองซึ่งเจ้าชายน้อยได้ปรากฏบนโลกเราและได้หายไป จงมองภาพนี้อย่างตั้งอกตั้งใจ เพื่อที่จะได้แน่ใจว่าจะได้จำภาพนี้ได้ ถ้าหากวันหนึ่งคุณมีโอกาสเดินทางไปในแอฟริกา ในทะเลทราย และถ้าบังเอิญคุณมีโอกาสผ่านไปทางนั้น ฉันขอร้องคุณ อย่ารีบร้อน รอสักครู่หนึ่ง ตรงจุดใต้ดวงดาวนั้น ถ้าหากมีเด็กเล็กๆคนหนึ่งมาทักคุณ ถ้าเขาหัวเราะ ถ้าเขามีผมทอง ถ้าเขาไม่ตอบคำถามของคุณ เวลาคุณถาม คุณจะเดาได้ทันทีว่าเขาคือใคร ได้โปรดกรุณาช่วยส่งข่าวถึงฉันด่วน เขากลับมาแล้ว อย่าปล่อยให้ฉันเศร้าโศกต่อไปอีกเลย และนั่นก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของหนังสือเจ้าชายน้อยนะคะ ที่ทางรายการได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ สำหรับต่อหนังสือเล่มต่อไปจะเป็นหนังสือเล่มอันไหนนะคะ ก็ขอให้ติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ